อ้าวสบายดีสบายดี
บานชม การเตะ
เอฟซี เนาะสบายดีเอฟซีลาวไทย
หรือว่าเขาเจ้าหลาย ก็เชิญมาชมมาเชียร์ได้
สบายดีตอนค่ำๆเนาะ
ชมกันแบบยาวๆแบบจุใจไปเลยเนาะ
เมื่อผลการแข่งขัน
โดยบ่ได้เสียค่าผ่านประตูหรือว่าบ่ได้เสียค่า
กีฬาบานเตะเนาะแม่น
อ่านั่งเบิ่งนั่งชม
คะแนนซ้ำกันเนาะ
มีแต่เสียค่าน้ำดื่ม
จะตัดสินโดยการเตะจุดโทษเนาะ
หรือว่าซื้อกินเอง สำหรับอ่าท่านผู้ชมเรา
เตะจุดโทษทั้งสี่ทีมเนาะ
ที่อยู่ใกล้เคียงหรือว่าที่เดินทางมาจากทางไกลสำหรับมื้อนี้อ่าก็สิได้จบการบรรยายลงแต่เพียงส่ำนี้เฮา
เตะจุดโทษทั้งสี่ทีมเนาะคัดเอาทีมที่จะผ่านเข้ารอบ
ห้อยธงสังทองจิตราช ก็ขอกล่าวคำว่า สบายด
รอบแปดีทีมเนาะอนุกรรมการ
อ้าว
กะเกียมรายชื่อผู้ที่
ยังมี กระแสดราม่าต่ออีกว่านี่
จะเข้า เตะจุดโทษเนาะ
เอาก็จะก็ต้องได้ต่อเวลาพิเศษผ่านรอบที่สอง
ป้ากองเชียร์มีการดวลจุดโทษทั้งสี่ทีมเนาะมามามานักกีฬานะคือบ่ลงตีปีนี้คือบ่ลงตีปีนี้บานตีนะคือบ่ได้ลง
ว่าแต้ม
เอาง่ายเลยโอ้
บ่ไล่ลูกได้ลูกเสียเนาะโอ้อะไรลูกได้ลูกเสียเข้าเด้สี่สิบสอง
เนาะ
เขาบ่ไล่เลย
เขาบ่ไล่เลยเขาไล่เขาไล่แต้ม
บ่ได้โทษเอาเสมอเลยให้โทษลูกเดียวเลยยิงไล่มีความหมายอีกเขายิงไล่
อ้าวก็ยิงไล่ซื่อๆแล้วไล่แต่แต้ม
แต่ว่าไปว่ามากกระทึกอยู่ท่านว่าเขาชนะมาคือกันนี่น้อยหลายกัน
เออถึงแล้วแบบนี้มันจะบ่เทียงกัน
มันจะบ่เถียงกัน
แม่นแม่น
สบาย
ยิงเอาโลด
ว่า
โอ้บรรยากาศคนมาเบิ่งการเตะทั้งสี่ทีมเลยตินี่หรือเตะเตะสองทีมคู่หนึ่งเนาะอ่าคัดเอาทีมที่จะเข้ารอบแปดทีมเนาะ
หัวกลางจิงองเด้ แต่อะไรเนี่ย นี่เรากับกองอันนั้นไหน
ผู้ใดสิ คมกว่ากัน ทางฝั่งกองพันใหญ่นี่ขึ้นนำไปแล้ว หนึ่งประตูต่อศูนย์ ตอนนี้ก็ต้องมาวัดว่าทางฝั่งหกสามสี่สิตีเสมอได้หรือว่าสัตว์ลูกนี้
บ่เหลือ
หนึ่งศูนย์คือกัน เสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง อื้อหือ ผู้รักษาประตูนี้ ตัดสินใจโดดมาที่ปีกขวาถูกมุมแล้วแต่ว่าด้วยความ
เอา
ที่ลูกมันแห้งก็เลย
ยิงไปแล้วผู้ละหนึ่งเนาะ
บ่สามารถเซฟเอาไว้ได้
คนที่สองของสี่ศูนย์สอง
สกอร์ หนึ่งต่อหนึ่ง เอาคนที่สอง ของสี่ศูนย์สอง ย่างลงไปแล้ว เบิ่งว่าสิยิงประตูที่สองให้แก่ทีมขึ้นนำ อีกเทื่อหนึ่งได้หรือบ่ สำหรับกองพันใหญ่สี่ศูนย์สองเฮา ในท่ามกลางความกดดันแบบนี้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นวินาทีที่ซี่เป็นซี่ตายทั้งสองทีม ถ้าว่าทีมใดทีมหนึ่งผิดพลาดนี่ก็จะนำไปสู่การตกรอบ ถือว่าลูกนี้ สัดเข้าไป
อ้าเหลี่ยม
เอาสองหนึ่งถือว่าเป็นทางฝั่งของพันใหญ่ขึ้นนำอีกเทื่อหนึ่งจากการยิงสองประตู เวลาที่สิลงไป จุดโทษ ตอนนี้ตัวสิบหกของหกสามสี่ ตั้งสมาธิถอยหลังสี่เก้า ตอนนี้เล็งจังหวะแล้วลูกนี้ ตานางขาดคือกัน
เอาเข่า
เอาตีเสมอได้เป็นสอง ต่อสองจากการยิงสี่ลูกทั้งสองทีม แบ่งกันไปคนละสองลูก
ตอนนี้ยังเสมออยู่สองสอง
ในหาคนทมิตรนี้ ก็จะยิงไล่ ไล่ลูกไล่ลูกไปเนาะจะได้ยิงจนฮอดหาคนแต่ว่าถ้ากายหาคนไปแล้วจะวัดลูกต่อลูกเลยว่าไผดีไผอยู่ คู่ต่อสู้นั่นแหละเนาะ มีมาสกิดมือกันดี มันว่าเรื่องจิตศาสตร์เนาะแต่ว่าจิตศาสตร์ไทยสิดีกว่าระหว่าง งูทวารกับ จอมสังหารของพันใหญ่สี่ศูนย์สองสันลูกนี้โอ้โห จักรยานอากาศให้เบิ่งเลย
<laughs>
บอกว่านี่แหละคือความเป็นกองพันใหญ่ ถึงแม้ว่าสิมาจากเซวันก็ตาม
โอ้เซวัน
เอากองพันใหญ่เขา ยังเบียดความ เบิ่งจากจำนวนคนแล้วปรากฏว่าทางฝั่ง สี่ศูนย์สอง นี่ สี่หลายกว่า หกสามสี่ น้อยๆเนาะ ตอนนี้ จิตศาสตร์ของ มือประตู กองพันใหญ่นี่ บ่ได้มาวัด กับนักเตะของหกสามสี่ หกสามสี่กาซิตีเสมอลูกที่สองโอ้โห
อ้าวบ่เข้า
วันไง ความผิดพลาดของนักเตะหกสามสี่
อ้าว
เฮ็ดให้ ยิงบ่เข้าลูกนี้กองพันใหญ่ขึ้นนำอยู่สามประตูต่อสอง เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้ ความหวังที่สิเข้ารอบ
ก็มืดแล้วมืดแล้ว
เล็กๆของกองพันใหญ่สี่ศูนย์สองนี้ เริ่มยับเข้ามาใกล้เข้าใกล้เข้าแล้วตอนนี้ มีเสียงฮือฮาจากสตาฟโค้ชและนักกีฬา นำ เพื่อลดทอนจากความกดดัน ถ้าว่าเข้าลูกนี้เขาจะขึ้นแท่นเป็นที่เรียบร้อย เอาจนได้ตอนนี้กองพันใหญ่สี่ศูนย์สอง
ซ้ำหอบซิง
ขึ้นนำสี่ประตูต่อสองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บ่ฮู้ว่าคนที่หาของกองพันใหญ่เขาสิได้ใช้บริการหรือบ่ ถ้าหากว่ากองพันหกสามสี่ยิงผิดพลาดคนนี้ ก็ต้องบอกว่ากองพันใหญ่เอาเฮเลย เอาลูกนี้ให้เข้าสกอนสำหรับ หกสามสี่ แต่ว่าความเป็นสี่ศูนย์สอง สี่ศูนย์สอง โอ้โห
เกือบ
การ
ตำเสาเข้าไปเลย
ยังมีดราม่าอยู่เนาะบานนั้นไปตำเสาสองแล้วแต่ว่ากระเด็นกระเด็นกระดอนมาตำผู้รักษาประตูบานยังเข้าประตูไปอีก เอายังต่อลมหันใจทางฝั่งหกสามสี่ไปได้อีกเอื้อกหนึ่ง
เออบรรยากาศ
แต่ว่า ถ้าว่า ผู้เล่นของทางฝั่ง สี่ศูนย์สอง
เอาคนที่ห้าของ
คนนี้ยิงเข่าลูกนี้
กองพันใหญ่สี่ศูนย์สอง
ก็จะปิดเกมไป
ถ้าว่าเขานี่แม่น
ต้องบอกว่าชนะแล้วชนะอีกสำหรับกองพันใหญ่เฮา
จบเกมการยิงจุดโทษเนาะ กองพันใหญ่สี่ศูนย์สอง
ชนะในเกมแล้วสี่หนึ่ง
ชนะ
มาดวลจุดโทษอีกชนะอีก
กองพัน หกสามสี่
ต่อสาม ถือว่าผ่านเข้าไป
ห้าประตูต่อสามเนาะ
รอบสอง เป็นที่สองของสาย
เอาสำหรับการ
สำหรับที่หนึ่งของสายแมนทางฝั่งกองพันศูนย์ห้าหกร้อยเก้า
เตะบ้านมาเนาะแต่ว่าสิปิดคลิปเพียงเท่านี้เด้อขอบใจผู้ที่เข้าเบิ่งเนาะ
ก็ขอขอบใจสำหรับ
แต่ต้นจนจบ
ท่านผู้ชมผู้เสียเฮา
สบายดี
ที่เดินทางมาจากทางใต้ทางไกลตอนนี้ตอนนี้คือสิเบิดอันนี้เนาะบัดนี้นะ อ่าขอบใจทาง